Arthur Channel อยู่ตรงไหน
นี่ครับ
นี่ไงปู ปูตัวใหญ่ตั้งไม่มี กังปูตี ตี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  จับไม่ได้ จับไม่ได้ดิ
จับสิครับ จับสิครับ
ป๊าป๊าจับไม่ได้ มันจะนุ่มนะ ว่าปูละ อะไรจะปูแล้วพี่ ไหน นี่หรอ ปูน่ะค่ะแกตัวใหญ่ทั้งไม่มี
เจอหรือเปล่า ปูอยู่ทางไหนนะ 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 นี่ไง จับได้ยังลูก โอ้
ตัวใหญ่ทั้งไม่มี
อย่าไปจับมันสิลูก มันเข้าในขวดไม่ได้หรอก มันมีหนามด้วยนะ ปูอะไรก็ไม่รู้ว่า น่ากลัวมากเลย มันคือเอเลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ใช่เอเลี่ยนไง
มันคือปูเอเลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวไปแล้ว
มันมีหนามด้วยนะ
แกตัวใหญ่ทั้งไม่มี ป๊าป๊าให้มันไป ป๊าป๊าให้มันไปดิ
ไปปล่อยมันเลยลูก ไปปล่อยมันปะ
ไป
หยิบเลยลูก อาเธอร์สู้สู้เธอทำได้เธอทำได้ มันมาดูเฉยๆ มาดูว่า
จะเข้าไปเลยแม่
มันมีกล้ามใหญ่ไหม เธอจะปล่อยปูแล้วนะ
ทำไม่ได้ขวด
ทะเลระยองมีปูด้วยนะคะ